กนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน พร้อมทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่10
ประชาชนชาวไทยคนหนึ่งนะครับและเป็นพสกนิกรในเรื่อง ใต้เบื้องพระยุคลบาทโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวหมู่3ตำบลท่าศาลา รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10และเนื่องในวโรโอกาส ราชสมภพนี้ ประชาชนตำบลท่าศาลาได้ร่วมกันกระทำความดีเพื่อถวายแด่ พระองค์ท่าน โดยการ ประกอบโลงศพเพื่อบริจาคแก่ประชาชนผู้ยากไร้ก็ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านต่อไปนะครับ
ข้าพเจ้า ขอ อวยพรให้ องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10ในนามของพระสกนิกรชาวไทยทั้งหมู่เหล่า และขอให้ท่านทรงพระเจริญมีอายุยิ่งยืนนานอยู่กับชาวไทยตลอดไป
ข้าพเจ้าขออวยพรให้พระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนปวงชนชาวไทยตลอดกาลนานเทอญ